มาครับ วันนี้ได้เป็นลูกชิ้นทอดนะครับผม ลูกชิ้นทอดครับ แล้วก็เกี๊ยวนะฮะ นี่ แล้วก็มีนี่น้ำจิ้มที่เขาให้มานะครับผม เดี๋ยวลองกินน้ำจิ้มที่เขาให้มาก่อนเนาะ นี่ อื้อหือ ผักแก้ม ส่วนนี้น้ำจิ้ม ซื้อเหลือ กินเหลือที่ซื้อมาจากแฟชั่นวันนั้นนะครับ ไป อืม อร่อย คาเฟ่ครับ อย่ายุ่ง ไม่ใช่เรื่องของแมว มา น้ำจิ้มนี้อร่อย แอนลองผสมกัน กับน้ำจิ้มอันนี้ ปึ๊บ ไปครับ อือหือ อื้อหือ อร่อย อืม เกี๊ยว ผสมกันก็อร่อยนะ
ก็เทผสมไปดิ เทเลย
อื้อหือ ของทอดนี่มันเป็นอะไรที่อร่อยมาก <laughs> เนี่ยปลาเห็ด อืม อร่อย เด็กๆก็วุ่นวาย อยากกินด้วย <laughs> อืม กินน้ำต่อ ติดคอ สดชื่น
มีบางคนไม่สดชื่น คาเฟ่จะกินผักไหม
อ่ะ เอาไปกินผักโชว์หน่อยครับ เอาไปกินผักไปอ่อน อ่ะ นี่นี่นี่ อ่ะ
มันนี่อย่ากวน ถอยไปเลยไป ถ้างั้นออกไปทั้งคู่เลยไป